สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อมาเบิ่ง ตาหน่อยสิเฮ็ดอิหยัง
ไก่ขี่ใส่เสร็จแล้ว
ตาหน่อยแล้วล้างบ้าน ล้างหน้าบ้านบ่มีคนมาอยู่ บ่มีคนมาอยู่แล้วก็ ขี้ไก่ขี้หยัง ขี้นก
ขี่หนูขี่คนหมู่นั่นล่ะ ขี่พิมพ์หมู่นั่นล่ะ
ก็เลย
เห็นบ่
ตาหน่อยนี่จ้ะพี่น้องแค่ใส่น้ำอันนี้เด้อพี่น้องน้ำบาดาลนี่
เห็นบ่พิมพ์
ใส่แก้วพี่น้องเลย น้ำบาดาลใดขึ้นมา
ขี่ไก่ขี่ลูกขี่หลานไปนั่นล่ะ
ก็สิล้างล้างแล้วก็สิมา พยายามมานั่งเล่นหน้าบ้านดุๆที่นี่พี่น้อง เฮ็ดไว้งามๆแล้วก็บ่ได้
อันว่าอยู่ในอันวนเล่นนี่ก็มีขี่ไก่
มันอยู่บ่เบิด นี่จ้ะ กะ ล้างขี้ไก่ล้างหยังออก ก็เพราะ ผู้เฒ่าได้มาอยู่
ขี่แอบห้องนี้ของนึงอยู่เดี๋ยวไปทำนี้
มันกว้างโพดติ ที่แอมอีก
แอม
เฮ็ดออฟฟิศก็ได้เด้อ เฮ็ดออฟฟิศก็ได้ จ้า แม่มันกินนมเอ็นฟาโก เอ็นฟาโกซื่อๆ เนาะพี่น้อง ท้องฟ้าหลังฝนตก กะล่างออกสิแล้วพี่น้องนี่ เพราะว่าเราบ่ค่อยได้มาอยู่ ทั้งหน้า จ้ะพี่น้องหลายคนก็แนะนำอยู่ดอกโอ้ยเฮ็ดหน้าบ้านงามๆคือบ่มาอยู่เนาะก็แม่นความ แม่นความพี่น้องว่าล่ะเฮ็ดหน้าบ้านงามๆก็บ่ได้มาอยู่ ก็อยู่แต่หลังบ้านเพชรเป็นคนเพชรเป็นคนมักอยู่หลังข้างหลังบ้านอ๋อหม้องนี้คือมื่นแท้ อยู่หลังบ้านนี่มีฮอดปลั๊กไฟยามผู้ใดสิชาร์จแบตก็ชาร์จพัดลมก็เอามาเปิดได้ ก็ ต่อไปก็สิพยายามมาอยู่หน้าบ้านให้หลายที่สุด
เฮ้ยอย่าเอาน้องมาเด้อมือนะลูก
เดี๋ยวน้องมาเด้อลูกมันมื่น เดี๋ยวอันยายหน่อยอันล้างก่อนเดี๋ยวยายหน่อยล้างบ้านให้ นะพี่น้อง ก็สิขัดออก คันเฮาบ่เฮ็ดมันก็บ่ สะอาดเนาะพี่น้องถ้าเฮามีเวลาว่างเฮาก็เฮ็ดมื้ออื่นตาหน่อยก็สิไปฉีดวัคซีน
บ่บ้าง
ฉีดวัคซีนก็บ่ว่างเรื่องเพศที่ขายของอีกพี่น้อง
เลื่อนไปก่อน
ถ้าเบิ่ง
เพราะว่ามืออื่นไปฉีดวัคซีน
มื้ออื่นตาหน่อยไปฉีดวัคซีนค่ะ ไปเอาบ่มีคนไปส่งของเอาของให้เพีย ยามมื้อแลง
ปัญหาสิปิดบัวอีกเรื่อง
บรรยากาศก็ดีพี่น้องนี่เห็นบ่ เห็นบ่ดอกอันนี้มันสิขึ้นมันสิขึ้นเป็นช่วงๆเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวเพื่อจะเอาปุ๋ยเร่งดอกมาใส่อีกก่อนอันนี้มันโลนไปแล้ว ต้นผักกาดกองนี่จ้ะ ฝนก็ตกไปอันนี้ต้นกระเจี๊ยบย่าว่าเอาไว้ถ้าอันเก็บหน่วยมันอันต้มสั่นตอนแรกเพชรว่าเพชรสิตัดทิ้ง ย่าเลยว่าเอาไว้ก่อน มีสามต้น ทุ่งนาก็เขียวขจีฝนก็ตกพี่น้อง พายุหึเอียง
เปียกเลยมาเขาอาบน้ำเขาอาบน้ำอยู่แล้ว
ฝน ซอย
นี่นี่เปียกเลย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากมีส่วนร่วมเพิ่นอยากมีกิจกรรมส่วนโอ้ยพี่น้องเบิ่งหญ้าตาหน่อยหญ้าที่ตาหน่อยเอามาปลูกนะจ๊ะ กำลัง กำลังอันสิอันอิหยังเกาะกำลังสิติดติดแล้วล่ะ ไปค่ะ เพิ่นกะ นี่มองที่ ทำอะไรคะ ล้างบ้าน อยากมีส่วนร่วมฉันบอก อืม
เฮ้ย
อยากมีส่วนร่วมทำความสะอาด
เร็ว
ล้างออก
ไปไปไป
ถูออกได้ไหม
เอามาลง
ถูถูถูมองมันดำๆออกได้ไหมลูก
มา
เอาหยัง
มา
ย่างไปเอาตี ฮันเดไม่ฟ้อยน่ะเอาเคียเอา
หูเลย
ตอนนั้นเราก็สิกวาดออก
แม่ไม้มึงเนี่ย
กวาดออกเนาะพี่น้อง
นี่
พอแล้ว ลากออกเพิ่นหรอบ่
ยาเห็ดอ้วน ปล่อย มาล้างเร็ว
กระท่อมแล้วก็ล่างแล้วเดี๋ยวเราสิย้ายมาจ้ะ เดี๋ยวเราสิย้ายมาหน้าบ้าน
พอแล้วไม่
เดี๋ยวให้ น้องมาก่อน ต่อกับไปฉีดวัคซีนกันเออ
เอาน้ำมันเนี่ย
เอายังเอาแปรงบ่ ปิดน้ำเลยปิดน้ำเลย อันนั้นล่างหรอบ่
บอ เดี๋ยวไอ้เด็กน้อยล้างก่อน
น้ำเต็มหมดเลย
มาเอาไปล้างลูกเอา เพิ่นก็อยากมีส่วนซอยตาหน่อย
เฮ้ย
พุ่นส่วนนี้นี่ นี่นี่ยืนให้กำลังใจ
บ้านกับพ่อกับมาเฮ็ด
นั่น บ้านเจ้าของกับบ่มาเฮ็ดซั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุมมาสิแมงมุมผมนะ
ติดใจเลยเด้น้องพิมพ์อ่ะที่นอนนาตลอดเลยเด้ที่นี่ ที่บ่เข้าบ้านแล้ว ฉันสัมภาษณ์เธอหน่อยค่ะเธอจะเข้าบ้านไหมคะ ไม่เข้าแล้วจะอยู่นาเลยเหรอคะ
มีหน้ามาเที่ยวเขาคนแล้วนะพี่
โอ้ มันสิเป็นสาว ทุ่งนากับน้องนี่นี่แถวที่นี่ เพิ่นมานอนนาคืนนึงแล้ว
ไปไปเลยแม่ไปไปเลย
เพิ่นเพิ่นเห็นใหญ่เพิ่นเห็นใหญ่เฮ็ดเพิ่นย่างมาแล้วพุ่น
เดินเอาแบ่งมาดิ
เอามันปล่อยใส่น้ำรดเดี๋ยวเพิ่นเพื่อจะอาบน้ำให้มันดอกปะนวล
สิมื่นไปทางทีก่อน
มาเล่นที่มาเล่นที่
มาย่างมามาแม่จับมาแม่จับ
บัวให้จับกูสิไปหาน้ำ
มาสิแบบนี้หรอ
ไป
ให้น้องเรียนน้ำให้น้องจะขี่ใจน้องเด้อมันเรียน
อ่ะ อย่าสีดใส่น้องเด้อลูก
ไปเข้าไปแล้วแม่งกูแม่งนั่นน่ะ
สีดออก
มันกูก็ล่างออก มันแห้งน้ำมันแห้ง
เนี่ยนั่นน่ะน่ะล่างออกเลยถ่ายแป๊บนึงถ่ายแป๊บนึงมาทางผิดมาทางผิด
ระวังน้องมืนเด้อ
น้ำไหลน้ำไหลน้ำไหล
โอ๊ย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 
ฉีดเขามาผีนะ
เพิ่นอยาก
โอ๊ย
มาหลังมาผีนะแล้วอย่างไปบ่หอด
สามคนกับสิอ่อนละเวงแน่พี่น้อง
เดี๋ยวอย่าฉีดน้องเนี่ย
โอ๊ย
สามคนกับสิอ่อนละเวงไปจังสิ
จะเฝ้าขึ้นมาทั้งเงี้ยนเด้อ
คัดคัดคัดถูเออถู
กันหน่อยค่ะ
แล้วล่ะบ่แม่สิไปใส่ห้องน้ำ
รีดน้ำเร็วๆเร็วๆเอาไปเลย
อาบน้ำเลยเดี๋ยวมัน
เอาน้ำไม่น้ำไม่ต้องไปนอน
ฮะ
อีแม่แล้วล้างห้องน้ำ
อีแม่เราเฮ็ดเบิดล่ะเราล้างห้องน้ำ
กะ
แม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งแม่ขอดิ
เฮา ของเฮาเฮาก็ใส่น้ำสิแหละพี่น้องเพราะว่า
พี่น้องบางคนมาใส่คอลีนบ่มาแซ่บ่
บ่อาบธรรมชาตินี่ละ
พี่พี่น้องว่าซื้อคอลีนมาใส่เด้อตะหน่อยว่าซั่น
มันจังบ่ดำมันบ่ดำแต่ว่าน้ำน้ำของเฮาเป็นน้ำธรรมชาติมันก็ดำเนาะพี่น้องเฮาอาบมันกับผิว
น้ำใสอยู่แต่ว่าคนมันดำตากแดด
เออ มันตากแดดพี่น้องเทิงมันเป็นน้ำน้ำน้ำละแต่ว่ามันก็สะน้ำก็สะอาดอยู่แต่ว่าเฮาก็ก็ซ้ำว่าอาบน้ำใต้ใต้น้ำเลิกเนาะพี่น้องมันก็ผิวเฮามันได้ส่ำนี้
พอแล้ว
ค่ะน้ำก็น้ำบาดาลเฮามันก็สะอาดอยู่แต่ว่าอั่นหาลางคนเพิ่นก็ใส่คลอรีนคือว่าแหละเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เฮา
ขา
เฮาบ่ดำหลาย
มากมากล่ะ
เบิ่ง
มักน้ำตัว
มักน้ำเบิ่งปานนวลเพิ่นฉีดให้เพิ่นมัก
มาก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 
เดี๋ยวก็สิอาบน้ำให้เพิ่นป้อนข้าวแล้วพี่น้อง
อุ้ยมากค่ะอุ้ย
เพิ่นก็ล้างล้างบ้านเพิ่นเดี๋ยว
ช่วยนาได้ไหมล่ะลูกช่วยนา พี่ได้เอาน้ำใส่นา
ทำความสะอาดแล้วแล้วก็สิเอาขึ้นไปเก็บไว้บนบ้านนี่ละจ้ะพี่น้องเสร็จแล้วขอบคุณตาหน่อยหลายๆจ้าที่ซอยทำความสะอาดให้และมื้อนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวไผสิเพชรสิพยายามมาอยู่หน้าบ้านแหละ
เปียกแล้วอ่ะ
หนาว
ล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวสิพาลูกมาเล่นอยู่หน้าบ้านพี่แล้วเสียพี่น้อง
นี่แหละ
หน้าบ้านเฮ็ดไว้งามๆจะมีตะไก่ตะนกอยู่เดี๋ยวสิมาอยู่แล้วจ้ะขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า